สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุนะวันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอด้วยอำนาจคุณศรีพระรัตนตรัยคำสามการที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งที่มีจริง ขอโปรดบันดาลอานิสงส์กุศลบุญใดข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรมาสร้างสะสมมาด้วยทานศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุทั้ง 10 ประการ อานิสงส์แห่งการปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาข้าพเจ้าในค่ำคืนนี้ก็ดี ขอดลบันดาลบุญกุศลหมดทั้งสิ้น ข้าพเจ้าได้รับมีประโยชน์และความสุขข้าพเจ้าเช่นใด ขอโปรดบันดาลบุญกุศลหมดทั้งสิ้น ดลบันดาลผลสำเร็จดวงวิญญาณพระใดกระดวงวิญญาณแม่ศรีบุญนำผู้ที่เจ็ดข้าพเจ้านี้ ขอดลบันดาลเป็นผลสำเร็จดวงจิตวิญญาณของนายธาริยังเจดวงวิญญาณของนายอดิเจดวงวิญญาณของนายพันธิเจดวงวิญญาณของนายเจริญดวงวิญญาณของนายมือกระลือดวงวิญญาณของนายสวรรค์กระลือดวงวิญญาณของนายเขียวนมมันดวงวิญญาณของน้องปุ๋ยฤาษีดวงวิญญาณของน้องปุ๋ยฤาษีดวงวิญญาณของน้ำผลกับเกณฑ์ดวงวิญญาณของเจงยดวงวิญญาณของนายโคสสะคำกาดวงวิญญาณของนายโนไทมิสดวงวิญญาณของนายเจมพระกรรมดวงวิญญาณของนายมณีพระกรรมดวงวิญญาณของนายเป็นพระกรรมดวงวิญญาณของนายสง่าพระกรรมก็ดีดวงจิตวิญญาณของนางเสมือนจตุมวิญญาณของนายศรีตกรรมดวงวิญญาณของนายสง่าจันดำดวงวิญญาณของนายมุเสริมกิ่งมะลิก็ดีดวงจิตวิญญาณของ ดวงจิตวิญญาณของนายพนอพัฒน์ได้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงจิตวิญญาณที่เป็นญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีดวงจิตวิญญาณของท่านใดที่รู้จักก็ไม่รู้จักก็ดีสถิตในสถานที่สถิตทั่วสากลโลกนี้ทุกดวงจิตวิญญาณ วิญญาณของสัมภเวสีเร่ร่อนเป็นนรกกายภูตผีปีศาจปีศาจไม้ทั้งหลายที่เป็นญาติไม่ใช่ญาติก็อยากไปที่รูปนามทุกตัวตัวท่านทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ดีขอดลบันดาลกุศลผลบุญทั้งสิ้นนั้นส่งไปถึงแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ทั้งครูเป็นครูตายครูสวงสวรรค์ครูเมืองมนุษย์และครูในโลกบาดาล ครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาคาถาทุกบทคาถาทุกตัวอักขระทุกตัวอักษร ครูว่านครูยาครูรักษากระดูกเส้นเอ็นทั้งหลายก็ดี อาจารย์ประสิทธิ์มณีจิราประการและปู่กวยช่วยเต็นตโรเป็นที่สุดก็ดี ขอดลบันดาลกุศลผลบุญทั้งสิ้นนี้ดลบันดาลผลสำเร็จแด่ปวงเทพเทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้าทุกพระองค์ท่านรักษาภายในภายนอกร่างกายข้าพเจ้าประจำตัวข้าพเจ้าทุกพระองค์ท่านหญิงชายก็ดี ดลบันดาลเป็นผลสำเร็จปวงเทพเทวดาทุกหมู่เหล่าที่ประทับอยู่ทุกชั้นฟ้าชั้นดินทุกถิ่นสถาน ตราบสิ้นพ้นจักรวาลนี้ก็ดี ปวงเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ในสรวงสวรรค์ชั้นกามภพรูปภพทั้งหลายก็ดี ที่สถิตอยู่ในยอดเขาและหุบเขา ที่สถิตอยู่ในวิมาน สถิตอยู่ในอากาศ ทั้งที่สถิตอยู่ในเกาะ สถิตอยู่ในแว่นแคว้นในแดนบ้านในต้นไม้ในป่าพงและป่าทึบในบ้านเรือนและสวนในนาในทุกวัดวาอารามเคหสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ประทับอยู่ทุกทั่วหัวมุมเมืองทั่วสากลโลกนี้ก็ดี ที่สถิตอยู่ในน้ำก็ดี บนบกก็ดี ที่ลุ่มก็ดี ที่ดอนก็ดี ห้วยหนองคลองบึงทั้งหลายก็ดี ที่สถิตศาลเจ้าแม่รองสำลีที่สุด องค์พระแม่รองสำลีที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สุดก็ดี ขอดลบันดาลส่งกุศลผลบุญทั้งสิ้น ดลบันดาลผลสำเร็จองค์ท้าวสุริยศรีทุกพระองค์ท่านที่มีอยู่จริง ศักดิ์สิทธิ์ผู้ภูมิจมูกจะว่าจะมาจะดีหมดและสิ้นหญิงใจ ไม่ว่าจะเป็นองค์แม่นางธรณี พระแม่คงคา องค์พระเพลิง องค์พระเพลิง พระพาย พระอิศวร องค์พระนารายณ์ องค์พระธรรมะดาดา พระคเนศ พระพิรุณ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวพญายมราช นินอิริยาบาลทั้งสี่ สรีพุทธมหาชาติจตุมหาราชิกาเบื้องบนสุดๆถึงภาวะกระผมเมืองล่างต่อสุดตั้งแต่โลกันตมหานรกอเวจีขึ้นมาจนถึงโลกมนุษย์สุรอบกจวานันจักรวาลกับสีรัตนแต่กสามการเป็นที่สุดก็ดีโดยบรรดาพระสมเด็จองค์พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการปฏิโรกากบาลพระอิศวรพระศิวะองค์พระนารายณ์ว่าพระราหูที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระแม่กวนอิมพระแม่รัศมีและพระแม่กาลีที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สุดก็ดีขอดลบันดาลกุศลผลบุญและสิ้นดลบันดาลผลสำเร็จแด่อันเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายข้าพเจ้าได้เกิดล่วงเกินประมาทพลาดพลั้งแก่ท่านไปด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในชาติใดภพใดไม่ว่าจะเป็นมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายข้าพเจ้าได้ทำท่านทั้งหลายได้ทุกเวทนาสุภรังกาสังขารที่มาเมื่อถึงตัวข้าพเจ้าในปัจจุบันชาติในวันนี้ก็ดีดลบันดาลเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายไม่ว่าท่านทั้งหลายจะรอนั้นจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดขอจงได้รับกุศลผลบุญหมดและสิ้นทั้งหมดเจ็ดข้าพเจ้าได้รับผลบุญนี้ได้เถิดเมื่อท่านได้รับผลบุญแล้วขอจงโปรดยกโทษอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้านี้ขอจงได้อย่าได้ถือโทษโกรธเคืองและอโหสิกรรมแต่ขาดเสียเวรกรรมต่อกันและกันแต่บัดดลนั้นเป็นต้นไปเพื่อความอยู่ร่มเย็นเป็นสุขร่วมกันตลอดไปตั้งแต่บัดดลวินาทีเป็นต้นไปจนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่เปิดทางเปิดโชคและเปิดให้การดำเนินชีวิตข้าพเจ้าคล่องในการดำเนินชีวิตมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปแต่บัดดลเป็นต้นไปเมื่อท่านยินดีในสมบัติกุศลข้าพเจ้าแล้วขอโปรดยกโทษอโหสิกรรมข้าพเจ้าจงได้อนุโมทนาบุญข้าพเจ้าด้วยอำนาจแห่งบุญทั้งหมดทั้งสิ้นข้าพเจ้าจะแผ่อุทิศให้แก่ท่านณ บัดดลนี้ได้เถิด สาธุ และขอแผ่อุทิศส่วนบุญกุศลผลบุญทั้งสิ้นในดลบันดาลผลสำเร็จในหมู่ญาติทิพย์ทั้งหลายข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ที่ผูกพันข้าพเจ้ามาก็ดี ดลบันดาลกุศลผลบุญทั้งสิ้นนี้ขอจงผลสำเร็จแด่เจ้ากรุงบุรีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้าย่าตัวแม่ป่าเจ้าไปเจ้าป่าเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย ที่รักษาบ้านเจ้าหอขอบเขตดินแดนสถานที่อันนี้ก็ดี ดลบันดาลผลสำเร็จหมู่ญาติทิพย์ทั้งหลาย บรรพบุรุษปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดที่อยู่ในนามสกุลเดียวกัน เชื้อชาติเผ่าพันธุ์เดียวกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ สายโลหิตเดียวกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ก็ดี ขอดลบันดาลผลสำเร็จแด่บรรวีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายที่รักษาหมู่บ้านบางระจันอยู่ก็ดี องค์พ่อพญาชัยธรรมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระนรสิงห์ ท้าวสุรนารี ท้าวศรีสุริโยไทยเป็นที่สุด ได้ชื่อนามชื่อนามท่านหลายมาก็ดี ท่านทั้งหลายที่อยู่ในทั่วทุกภพมนุษย์ไตรโลกามโลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลพิภพจุติฆาสมุทรตลอดสุขบาดาลที่เป็นญาติไม่ใช่ญาติกายหยาบกายทิพย์ทุกรูปนามทุกตัวทุกท่านทุกตัวสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่รู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดี ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ล้มหายตายจากไปแล้วก็ดี เป็นดวงจิตวิญญาณที่สัมภเวสีเร่ร่อนเป็นนรกกายภูตผีปีศาจเป็นสังมาทั้งหลายที่เป็นดวงจิตเร่ร่อนอยู่ก็ดี ขอจงรับกุศลผลบุญหมดสิ้นทั้งสามแดนไตรโลกธาตุโดยมิประมาณ หากข้าพเจ้าได้รับบุญเช่นใด ขอให้ท่านทั้งหลายจงรับกุศลผลบุญหมดสิ้นให้หมดเช่นใด ข้าพเจ้าได้รับผลบุญแต่บัดนี้เป็นต้นไปได้เถิด หากท่านใดที่ตกต้องมีความทุกข์กระบดานท่านทั้งหลายจงได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้เถิด หากท่านใดที่มีความสุขแล้ว ก็ขอดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขยิ่งไป ขออำนาจคุณศรีพระรัตนตรัยทั้งสามการโปรด ขอจงได้โปรดดลบันดาลโปรดตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้านี้ขอจงบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์และสัมฤทธิ์ผล ขอจงได้เป็นจริงโดยฉับพลันทันทีแก่ท่านทั้งหลายในกาลบัดนี้เป็นต้นไปทุกประการด้วยเถิด สาธุ Imaṃ saccavānaṃ adhiṭṭhāmi, buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. สาธุ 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 Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. สาธุ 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 และขออำนาจคุณศรีพระรัตนตรัย คำสาม คำปรมดานบุญตั้งจิตอธิษฐานบุญกุศล การปฏิบัติธรรมเจริญภาวนา ข้าพเจ้าในค่ำคืนนี้ บุญกุศลใดข้าพเจ้าบำเพ็ญมา สร้างสะสมมาด้วยทานศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุทั้ง 10 ประการ มีประโยชน์และความสุขของข้าพเจ้าเช่นใด ดลบันดาลหล่อหลอมบุญกุศลทั้งสิ้นแผ่ไปถึงท่านทั้งหลายสามแดนไตรโลกธาตุมีประมาณในการบัดนี้เป็นต้นไปทุกประการด้วยเถิด สาธุ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu ก็จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีการจองกรรมจองเวรต่อกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu ขอจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีการพยาบาทอาฆาตเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu ขอจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจใดๆ เลย Sukhī attānaṃ pariharantu ขอท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นในกาลบัดนี้เป็นต้นไปทุกประการด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ